ผมอะเจอพี่พลผ่านทาง YouTube ครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ย เทรดในสายที่เป็น SMC กับ อย่าเรียกว่าเทรดครับ เรียกว่าศึกษาในสายที่เป็น SMC กับ ICT มาก่อนอยู่แล้ว ก็เลยมีโอกาสได้ค้นหาเกี่ยวกับเนื้อหาที่จะเป็นพวก Order Block ตัว PA ตัว Market Trap ตัวโครงสร้างตัว AMD ทั้งหมดนะครับ ก็เลย มาปะเจอคลิปของพี่พลที่ได้มีการทำอธิบายไว้อยู่ในช่องพี่พลซึ่งมีเยอะมาก ผมก็ไล่ศึกษาจากตรงนั้นมาครับ แล้วก็ผมก็ประทับใจวิธีการสอนที่มันเข้าใจง่ายครับ เวลา ที่จะย่อยเรื่องยากๆอ่ะพี่พลให้มันสามารถเข้าใจในเรื่องที่มันง่าย คือมันต้องใช้ประสบการณ์นะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถคิดคำพูดมาอธิบายคนอื่นได้ แล้วก็ตัวอย่าง จากประสบการณ์จริงๆอะครับที่เอามาสอนอะไม่ใช่แค่ตำราในเนื้อหาครับเอาประสบการณ์จริงๆมาสอนเลย แล้วผมก็มองว่าอาจารย์คนเนี้ย คือพี่พลเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ เวลาสอนก็จะมีการ แทรกสอดข้อคิด ต่างๆ แบบเนี้ยครับเข้าไปในคลิปอยู่สม่ำเสมอเลย ผมก็เลยรู้จักอาจารย์แล้วก็ติดตามมาตั้งแต่ในช่อง YouTube เลยครับ อันนั้นคือจุดที่ผมเริ่มมารู้จักพี่พลครับ โอเค พอถัดมาปุ๊บผมก็ตาม step เลยครับ ตามมาที่ Facebook ต่อ พอมาตามมาที่ Facebook ผมก็จะเห็นแล้วว่าอาจารย์คนนี้เนี่ยมีคนติดตามเยอะ แล้วก็มีการ โพสต์หน้าเทรดที่สม่ำเสมอ แต่ว่าหน้าเทรดอ่ะมันจะไม่ใช่หน้าเทรดที่เน้นตัวเลข จะมีนานๆจะมาทีนึง แต่ว่าจะเน้นเรื่องของหน้าเทรดจุดเข้า อันนี้คือผมก็จะรู้สึกประทับใจละ คือไม่ได้ใช้ตัวเลขในการล่อคนเข้ามา แต่ว่าใช้ลักษณะวิชาแล้วก็จุด เข้าต่างๆครับ แชร์ให้กับลูกเพจที่เข้ามาติดตาม ตัวสไตล์เองอะครับ สไตล์การเทรดเนี่ยผมดูแล้วมันมีความเสถียร คือเวลาที่เราเข้าไปเปิดดูย้อนๆหลายๆภาพที่แคปไว้ครับ มันจะมีจุดเข้าเร็วแล้วก็ออกเร็ว โดยเฉลี่ยจะอยู่ประมาณสัก 15 ถึง 30 นาทีอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะปิดงานละ จุดเข้าแม่นยำแล้วก็ไม่ได้อยู่ในตลาดนานเกินไป เพราะว่าการอยู่ในตลาดก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งเลยครับ แต่ทีนี้ส่วนตัวแกะไหมนะครับ แกะหน้าเทรดไหมก็ผมไม่ได้แกะครับ เพราะว่าผมอยากที่จะไม่อยากจะเดา แล้วก็ ไปเข้าใจเอาเอง ทีเนี้ยถ้าเราเข้าใจผิดเนี่ย มันจะยุ่งครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้เนื้อหาที่ถูกต้อง ผมก็เลยตัดสินใจมาเจอตัวจริงมาเรียนกับพี่พลดีกว่า คือผมแบ่งเป็น2อย่างครับพี่พล ก็คืออันดับแรกที่เป็น วิธีก่อน วิธีในการ how เนี่ย วิธีในการทำให้คนอื่นเข้าใจเนี่ย คือการอธิบายเนี่ยมันทำให้เข้าใจง่ายครับมันไม่ได้ซับซ้อน เน้นเรียบง่าย เน้นใช้ได้จริง ศัพท์ ที่เป็นทับศัพท์บางอย่างครับพี่พลก็ไม่ได้ใช้ แต่ว่าใช้ภาษาที่คนอื่นเข้าใจได้ง่ายๆไงคือผมรู้สึกประทับใจตรงนั้น นี่ก็คือวิธีในการที่พี่พล approach ในการสอน อันดับที่2เป็นประสบการณ์ครับ ก็คือความ รู้ซึ้งในด้านต่างๆนะครับ คนเราถ้ายังไม่ถึงขั้นอย่างที่ผมบอกไปอะเราจะย่อยเรื่องยากให้มันเข้าใจง่ายๆมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเคยฟังฝรั่งมาก็จะเข้าใจระดับหนึ่งครับ แต่พอมาเสริมด้วยการฟังพี่พลในการเข้าเรียนแล้วเนี่ยเราก็จะ ความรู้ที่เคยเข้าใจมันก็จะยิ่งแน่นขึ้นไปอีกอะไรที่มันยังรู้ได้ไม่ครบอะครับมันก็จะได้รู้จากตรงนี้ครับ แล้วก็ประสบการณ์แล้วก็ความสำเร็จในวงการที่พี่พลอยู่มา 20 ปี plus 20 ปีบวกอะครับมันก็เป็นตัว กระตุ้นอย่างหนึ่งเป็นตัว confirm อย่างหนึ่งว่าเราน่าจะเลือกอาจารย์ได้ถูกแล้ว แล้วก็ผลลัพธ์ ที่เป็นรูปธรรมเนี่ยครับทั้งตัวอาจารย์เองที่มีการโพสต์ไว้อยู่แล้วแล้วก็นักเรียนที่มาเรียนนะครับมันมีการโชว์ผล backtest โชว์ผล forward ในแต่ละสัปดาห์เงี้ยก็ยิ่งทำให้มั่นใจว่าเราอะไม่ได้เลือกอาจารย์ผิดแล้วก็นักเรียนเนี่ย ผลงานก็จะใกล้เคียงค่าเฉลี่ยที่จะเทรดได้ก็จะใกล้เคียงกันผมก็เลยคิดว่า นี่แหละน่าจะตัวจริงละของจริงครับ ผมอย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นว่ามาจาก SMC แล้วก็ ICT เนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบรู้ซึ้งในทุกๆอย่างที่เขาสอนเนาะ ก็ผมก็จะมาจากแล้วก็ปัญหาที่เจอครับปัญหาที่เจอก็จะเป็นเรื่องของ สองแบบเลยที่คนส่วนใหญ่ต้องเจอแน่ๆครับก็คือเรื่องเทคนิคอลที่เป็น hard skill คือผมอาจจะยังวิเคราะห์กราฟไม่เป็นยังอ่านโครงสร้างได้ไม่คมครับแล้วก็ ถ้าโครงสร้างไม่ได้เนี่ย ที่เหลือเนี่ยลำบากแน่นอนเพราะถ้าอ่านโครงสร้างไม่ได้เนี่ยไปต่อลำบากเพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าเราจะเล่นฝั่งไหน ครับแล้วก็เราก็ขาดกลยุทธ์ที่ชัดเจน จุดเข้าจุดออกตัว SLTP อย่างเงี้ย แม้ว่าจะศึกษา SMC ICT มาบ้างผมก็ยังวางจุดเข้าจุดออกได้ ไม่ดีเท่าที่ควรครับ แล้วก็ขาดทุนบ่อยครั้งนี่คือปัญหาที่เจอก็คือจากการตั้ง RR ที่อาจจะไม่เหมาะสมในตอนแรกครับทั้ง ตั้งมากไปตั้งน้อยไปตั้งมากไปก็ไม่ถึงตั้งน้อยไปก็โดนก่อนโดนกินก่อน ประมาณนี้ครับแล้วถัดมาครับนอกจาก hard skill ก็จะเป็น soft skill ที่เป็นเรื่องของ mindset จัดการอารมณ์การเทรดได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับพี่พลเพราะว่าเราก็อยากจะแก้ไขนะมอมันเข้าแล้วมันไม่ไปอ่ะเราก็อยากจะเข้า ไม้ที่ต่อเนื่องเพื่อจะเอาคืนมันก็เป็นสิ่งที่พบเจอได้ในทุกๆคนนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหลักๆครับที่เจอก่อนที่จะมาเรียน หลังจากได้เรียนนะครับผมก็มั่นใจมากขึ้นครับในการเทรด ความมั่นใจมันก็จะมาจาก back test มาจาก forward เราเข้าใจตลาดเราเข้าใจโครงสร้างเราก็จะวิเคราะห์มันได้ดีขึ้นครับแล้วก็พอวิเคราะห์เสร็จเราก็จะมีแผนการเทรดที่มันชัดเจนครับ พี่พลก็จะให้คำแนะนำว่าแต่ละวันแต่ละ session ต้องเข้าออกสูงสุดได้เท่าไหร่โดยประมาณจากค่าเฉลี่ยไม่มากไปไม่น้อยไปเพราะว่าหน้าเทรดสวยๆมันไม่ได้เกิดต่อเนื่องในทุกๆวันมันต้องรอมันต้องอดทนให้เป็น ครับแล้วก็มีจุดเข้าจุดออกตลาด SLTP เป็นระบบ ซึ่งอันนี้ก็มาจาก forward แล้วก็มาจาก backtest แล้วก็ปรับให้เข้ากับจริตของตัวเราเพราะว่าเพื่อนที่เรียนคลาสเดียวกัน SLTP ก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะแต่ว่ามันก็จะใกล้เคียงกันล่ะ ประมาณนี้ครับบางคนใจบางบางคน ถือได้นานหน่อยก็อาจจะมี TP ที่ยาวกว่านิดนึงอะไรโดยประมาณครับ ต้องบอกเลยว่าพี่พลเป็นที่แรกเลยที่ผมยอม เสียตังค์ในการลงเรียนเป็นกิจจลักษณะเนาะ เมื่อก่อนก็เราจะใช้วิธีการเรียนรู้ตามอินเทอร์เน็ต ดังนั้นเนี่ยผมก็จะอาจจะไม่สามารถคอมเมนต์ของที่อื่นได้เนาะ แล้วก็ผมจะพูดในเรื่องของความเป็นกันเองแล้วกันครับ ความเป็นกันเองในการเรียน แล้วก็พี่พลก็จะเปิดโอกาสให้ถามตอบได้ในข้อสงสัยต่างๆ ที่เราอาจจะมีอาจจะดูคลิปมาแล้ว แต่ว่าก็ยังสงสัยอยู่นะครับ แล้วก็ระบบ coaching ครับ coaching ที่ใกล้ชิดละเอียดยิบเลยครับ นักเรียนคนไหนผิดตรงไหนเนี่ย เราก็แก้ไปแต่ละคนเลย เพราะเขาจะผิดไม่เหมือนกัน อย่างเงี้ยตรงเนี้ยผมมองเป็นจุดขายเลยครับ เพราะว่าเราเรียนรู้จากคลิปได้ก็จริง แต่ว่าการ coaching ก็คือคนที่มีประสบการณ์นะครับเขาเปิดหน้าเทรดเปิดสิ่งที่ส่งไปเขารู้เลยว่าคนนี้เข้าเร็วเข้าช้า ผมมองเป็นจุดขายเลย เพราะแต่ละคนก็จะ รับของเร็วไปบางคนขาช้าไปเร็วไปเลยนะครับคือผมชอบระบบ coaching เพราะว่ามันทำให้เรียนรู้ได้เร็วขึ้น แล้วก็ การติดตามผลการเรียนครับ การติดตามผลการเรียนก็จะมีตั้งแต่ก่อนเลยนะครับ ก่อนเลยโทรมาตามเรื่องการส่งการบ้าน ซึ่งอันนี้ผมมองเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่า อาจารย์เขาก็อยากจะ track ว่านักเรียนเนี่ยเรียนเข้าใจไหมไปถึงไหนแล้วทำติดอะไรตรงไหนหรือเปล่า แล้วก็หลังเรียนครับ หลังเรียนก็ยังคุยได้อยู่ครับ ก็คือเราส่งให้ช่วยดูได้ คือเป็นการอัปเดตกันเนืองๆว่าผลการเทรดอ่ะมันผิดไปจาก back test หรือ forward test ที่เคยได้เข้าคลาสไปหรือเปล่า ซึ่งอันนี้เป็นการติดตามที่ผมประทับใจมากๆ ทั้งก่อนแล้วก็หลังเรียนเลยครับ ถ้าปัญหาใหญ่ที่สุด อย่างเมื่อกี้ข้อ 4 ผมจะตอบไปเรื่องของมันจะมีเรื่องของเทคนิคกับเรื่อง mindset ผมให้เป็นเรื่องเทคนิคเพราะว่าอันนี้มันสำคัญก่อนที่ mindset จะมาเทคนิคคุณระบบคุณต้องได้ก่อน พอถ้าได้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรื่องการจัดการความคิดเนี่ยมันมาทีหลัง ก็คือเป็นเรื่องกลยุทธ์นั่นแหละครับ ที่เรายังวิเคราะห์โครงสร้างไม่เป็น แล้วก็อ่านโครงสร้างได้ไม่คมครับ มันก็เลย ทำให้การเทรดอาจจะ ประสิทธิภาพไม่ได้ดีเท่าที่ควรเนี่ยครับพี่พล ขาดกลยุทธ์ที่ชัดเจนนั่นแหละครับ ครับสำหรับลำดับเนื้อหาก่อนที่จะเข้าไปทำจริงๆ ก่อนจะเจออาจารย์ก็ต้องเจอลำดับเนื้อหาก่อนตัววิดีโอครับคือผมมองว่าลำดับเนื้อหาเนี่ยมันชัดเจน ก่อนที่จะศึกษาวิดีโอมันจะมีคลิปสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเป็น FC แล้วฟังคลิปนี้อยู่นะครับ ก็คือมันจะมีคลิป ที่เป็นการปูพื้นฐาน basic ไม่ว่าจะเป็น จะตั้งแต่ basic ไปหนึ่งขั้นสูงเลยนะครับ ก็คือ forex คืออะไร PA ตัว Price Action นะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ อันนี้คือลำดับมาให้แล้วว่าต้องเรียนสิ่งพวกนี้ก่อนถึงจะไป step ถัดไปได้ step ถัดมาก็จะเรื่องของวิดีโอในแต่ละคลาสเนาะเป็นการคลาสตรวจการบ้านนั่นแหละครับ ก็ได้เรียนรู้ถึงความผิดพลาดของรุ่นพี่ของเราอะไรเงี้ยเราจะได้ลดความผิดพลาดลงเมื่อไปเจอหน้าเทรดจริงๆนะครับถัดมาจะเป็นเรื่องของการกุศโลบายที่ <laughs> เป็นการทำการบ้าน นะครับอันนี้คือของดีนะคือเราเนี่ยมีของดีมันต้องเอาออกมาใช้ครับคือถ้าเทียบหน้าเทรดเป็นมีดนะครับมันก็ต้องฝึกใช้มันจะต้องเฉือนยังไงมันถึงจะง่ายเฉือนยังไงมันถึงจะเหนื่อยน้อยแล้วก็มีโอกาสไปมากที่สุด ถ้าไม่เฉือนเลยอยู่เฉยๆเรียนอย่างเดียว ลืมครับมีโอกาสเป็นสนิมได้ อันนี้ผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะแล้วก็สุดท้ายพอ backtest เสร็จก็จะไปเข้าสู่ step ตรวจการบ้านอันนี้ตรวจละเอียดตรวจจริงใจแล้วก็คอมเมนต์ตรงเลยครับ อันนี้คือผมชอบมากคือ นักเรียนจะได้ไปแก้ถูกว่าเขามีข้อผิดพลาดตรงไหนนะครับ สำหรับความรู้ทั้งหมดที่ได้เรียนจากคลาสนะครับ ผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย จะคนที่มีประสบการณ์เรียนมาแล้วหรือว่าตั้งแต่ beginner ยังไม่เคยเรียนที่นี่ครับครบจบที่เดียว one stop service เริ่มจากที่นี่ได้เลย คือความรู้เนี่ยเพียงพอแน่นอนครับแล้วก็การสร้างรายได้สม่ำเสมอครับมันก็ไม่ได้อยู่ที่ชุดความรู้เพียงอย่างเดียวมันอยู่ที่วินัยด้วยคือคุณก็ต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่องแล้วก็จริงจังด้วยครับมันถึงจะ ไปสร้างรายได้ที่มันสม่ำเสมอได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่นี่ที่เดียวได้แน่นอนถ้าคุณขยันพอ คือผมมองว่าตัววิดีโอครับคือผมมองว่ามันละเอียดละเอียดมากๆละเอียดใน ผมขอเน้นที่เป็นตัวตรวจการบ้านแล้วกันเนาะเพราะนั่นจะคือหน้าเทรดจริงๆแล้วเวลาเรามาดูเราจะเห็นว่าเขาเพื่อนๆผิด อะไรบ้างนะ มีวิดีโอเป็นหลัก100 ถึง 200 ชั่วโมงถ้าเราตั้งใจที่จะดูนะมันมีความละเอียดมีความเข้าใจง่าย แล้วถ้าเราจดโน้ตไว้เนี่ยเราก็จะเอาไป จดข้อผิดพลาดแล้วก็นำไปใช้งานได้จริงๆนะครับแล้วก็ การวิเคราะห์กราฟและการตั้งค่าการเทรดแต่ละอย่างเนี่ยผมมองว่าแค่วิดีโออย่างเดียวเนี่ย ก็เพียงพอแล้ว นะครับ แต่ว่าการโค้ชเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นการรีวิวแก้ไขปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นโดยคนที่มีประสบการณ์มากกว่า คืออาจก็จะทำให้นักเรียนเนี่ย เป็นรุ่นที่มี coaching นักเรียนรุ่นที่มี coaching ครับเขาเข้าใจหรือว่าแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดเนี่ยได้เร็วกว่านะครับแต่ถ้าจะพูดได้ว่าเทรดได้ไหมเนี่ยอันเนี้ยผมว่าได้แน่ๆจากการดูวิดีโออย่างเดียวนะครับ อันดับแรกบรรยากาศนะครับ จะมาเจอกันได้ก็ต้องเลือกเวลาก่อนเวลาตื่นเนี่ยไม่ใช่ประเด็นสำหรับผม สำหรับตีสี่ตีห้าไม่ใช่ประเด็น แต่เพราะว่ามันเป็นความต่างด้าน time zone นะครับมันสำหรับผมไม่ใช่ประเด็นทีนี้ผมขอเน้นที่บรรยากาศในเรื่องของห้องเรียนแล้วกัน คือบรรยากาศเนี่ยเป็นกันเองอย่างที่พี่บนพูดไปในตอนต้นว่าแบบ มัน นักเรียนเนี่ยเขาตั้งใจมากเลยคลาสของผมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเรียนแล้วมันเป็นกันเองครับเขาช่วยเหลือสนับสนุนกันเขา support กันระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปเนี่ยเรากำลังเรียนรู้ด้วยกัน มันก็เลยเกิด ความรู้สึกว่าคนนี้มีความเห็นอกเห็นใจมันมีความสบายใจในการแลกเปลี่ยน แรกๆอะครับอาจจะ week แรก2 อาทิตย์แรกอาจจะไม่ค่อยคุยหรอกอาจจะดูเชิงอยู่อะไรกันอยู่แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยสนิทกันเร็วมาก ทุกวันนี้คุยกันทุกวันนะครับแล้วก็การแลกเปลี่ยนมันก็เลยง่ายขึ้น มันเพื่อนช่วยเหลือกันดีครับแต่ละคนตั้งใจกันมากแล้วผมก็ happy มากในระบบการเรียนแบบนี้ครับ คือการเข้าได้คมเนี่ยมันก็จะต้องดูจังหวะเวลาด้วยเนาะถ้าได้มาเรียนในเนื้อหาครับเดี๋ยวในเนื้อหาจะมีบอกว่าเข้าจังหวะไหน ต้องรอ confluence ไหนไหนบ้างเพื่อที่จะมารอในหน้าเทรดของเราไม่ใช่ว่าเราเข้าไปแล้วคือถ้าเราเข้าไปแล้ว ระดับของตลาดเนี่ยมันยังไม่ได้ให้ volume มันยังไม่มาครับพูดง่ายๆมันก็จะอาจจะไม่พุ่ง นะครับแล้วก็ผมก็ดีใจ ที่มันเข้าได้แล้วมันคมเข้าได้แล้วพุ่งเพราะว่า มันก็มาจากการ backtest ด้วยครับพี่พล ครับ ผมคิดว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี กว่าแต่ก่อนมากนะครับเพราะว่าจังหวะการเข้าเนี่ยจะพัฒนาขึ้นเยอะ อย่างที่เรียนไปว่ามันจะมีเรื่องของ เรื่องของเวลาที่ใช้ในการเข้าด้วยแล้วก็การวิเคราะห์การตัดสินใจได้ดีขึ้นเนี่ยครับ ส่วนการผ่านพอร์ต fund ด้วยตนเองณตอนนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนการฝึกระยะ ขออยู่ในระยะฝึกฝนก่อนครับก็เราค่อยไปสอบ มันจะได้มีความมั่นใจแล้วก็ไม่ประหม่าเวลาที่เราสอบด้วยครับ คือผมมอง วิดีโอแรกที่ดูก็จะเป็นจาก YouTube เนาะผมก็รู้สึกแล้วว่าพี่พลเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็ใจดี คือดูจาก ลักษณะ ช่วงเน้นคำพูดหรือว่า ลักษณะส่วนบุคคลอ่ะ อันนี้จะดูออกว่าเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็ใจดี ทีเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่ผมติดภาพมาตั้งแต่ตรงนั้นพอมาเจอคลาสผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนไปก็ยังมองพี่พลเหมือนเดิม แม้ว่าจะมีนักเรียนบางส่วนว่าพี่พลดุจังเลยแต่ผมมองว่ามันไม่ได้ดุอะไรขนาดนั้นก็มันเป็น coaching ครับมันเป็นธรรมดาของอาจารย์ที่ต้องแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ผมยังมีเรื่องของ โอเคข้อถัดมาเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจครับคือผมคิดว่าพี่พลเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน คือไม่ย่อท้อคือถ้ามีโอกาส ถ้าเพื่อนๆได้ฟังอยู่แล้วก็มีโอกาสได้ลงมาเรียนเหมือนกันนะครับ อยากจะให้ติดตามไปถึงคลาสสุดท้ายเนาะ ว่าพี่พลเขาจะมีนิทานมาเล่าให้ฟัง ว่าทำไมถึงต้องมาสอนแล้วก็ทำไมเราถึงได้มาเจอกันมาเรียนรู้ด้วยกันอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยขออุบไว้ก่อน นะครับแล้วก็ชอบที่พี่พลเนี่ยปรับวิธีการสอนตามนักเรียนเลย คือถ้านักเรียนแต่ละคนเรียนรู้ยังไงบางคนเรียนรู้เร็วบางคนเรียนรู้ช้าไงก็จะปรับวิธีสอนให้เข้าแต่ละคน ซึ่งคือผมชอบมากๆเลย ครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับ FC ที่สนใจแล้วก็กำลังฟังอยู่นะ คือผมบอกเลยว่าอย่ากลัวที่จะเรียน จงอย่าไปกลัวที่จะเรียนครับ เพราะที่เนี่ยมันมีวิธีการสอน ที่เข้าใจง่ายลำดับเนื้อหาก็ถูกต้อง แล้วก็ถูกเตรียมมาเป็นอย่างดี อันนี้ผม confirm ได้เลยจากคนที่เรียนมาแล้ว แล้วก็ถ้าเรามีความตั้งใจที่จะเรียนรู้มากพอครับ ทั้งเพื่อนๆแล้วก็พี่พลอาจารย์เนี่ยเขาพร้อมที่จะดันคุณไปด้วยกันได้อยู่แล้ว ขอแค่มีใจอะครับ อะไรก็ได้เข้ามาเถอะครับ ไม่ต้องกลัว ถ้าเป็นประเด็นนี้ข้อนี้เนี่ยผมขอแยกเป็น2ประเด็นนะครับ ก็คือ ประเด็นทางโลกก่อนกับประเด็นทางธรรม เอาทางโลกก่อน คือเราควร <laughs> ให้ความเคารพต่อคนที่มีความรู้จริงๆครับ กว่าที่เขาจะสรุปเนื้อหาแล้วก็แตกฉานในสรรพวิชาเนี่ยออกมาได้มันต้องใช้เวลาแล้วก็ประสบการณ์ แล้วเขาถึงเอามาสอนเราได้ แล้วก็เขาเดินผ่านน้ำร้อนน้ำเย็นมาก่อนเขารู้ว่าตรงไหน ควรเลี่ยงเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงครับ แล้วก็เราอย่าไปหลง กับคนที่ไม่ได้เข้าใจเนื้อหาจริงๆครับ เพราะว่าเราจะมั่นใจได้ยังไงเมื่อเรามีข้อสงสัย ว่าคนเหล่านั้นนะเขาจะแนะนำในสิ่งที่ถูกต้องให้กับเรา ครับ ส่วนประเด็นทางธรรม มันเป็นเรื่องของศีลธรรม คือศีลธรรมเป็นความประพฤติที่ชอบ โดยทั่วๆไปอะครับ เป็นความบริสุทธิ์ใจคือ ถ้าเราบริสุทธิ์ใจเราคงไม่เอาวิชาของท่านอื่นๆไปแอบอ้างไปใช้โดยที่ไม่ได้อ้างถึงอาจารย์ต้นฉบับอย่างเงี้ยครับ ตัวธรรมะคนที่มีธรรมะมีจริยธรรมมีศีลธรรม ก็ควรที่จะทำตัวอย่างที่ดี นะครับ โดยไม่เบียดบังวิชาคนอื่นเขาครับ ก็อันดับแรกครับ สู้ๆครับน้องๆ ดูวิดีโอแล้วก็ backtest กันต่อไปนะครับ เตรียมทำใจไว้เลยครับ ดูกันตาแฉะแน่นอน มีระดับ 1-200 ชั่วโมงแน่ๆครับ แล้วก็ สำหรับการทำ backtest นะครับ ดูวิดีโอเสร็จแล้วมันก็ต้องกลับมาทำ backtest ทั้งการทำ backtest การบ้านเทรดสวนครับ มัน backtest ก็เหมือนการฝึกวิชาที่เรียนไปอะครับ ไม่ให้มันเก่าเก็บขึ้นสนิมเนาะ แล้วก็เราอย่าขี้เกียจ ส่วนการเทรดสวนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สามารถทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าผมอยากให้คนที่ฟังอยู่ตอนเนี้ยมาเรียนจากอาจารย์คนที่รู้จริงๆนะครับ ว่าถ้าจะสวนเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ต้องระวังอะไรบ้าง มันจะมีแนะนำหมดนะครับในคลาส แล้วก็เราจะต้องทำการฝึกฝนทั้งหมดเลยสำหรับการเทรดสวนครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับสำหรับ ขอจงมีความมุ่งมั่นในการเรียนรู้ครับสำหรับคนที่ฟังอยู่นะ ผมว่าข้อนี้อาจจะสำคัญที่สุด ในวิดีโอนี้เลยก็ได้ เพราะถ้าเรามีความมุ่งมั่นนะครับ ตัววิดีโอทั้งการดูวิดีโอบวกการ backtest เนี่ยมันจะเป็นงานที่ง่ายไปเลย แล้วมันก็ใช้ได้กับ ทุกเรื่องเลยสำหรับความมุ่งมั่น นะครับ แล้วก็จงตั้งใจกับมันครับ รับรองว่ามันจะคุ้มค่าทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์ที่เสียไปอย่างแน่นอนเลยครับ